พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่บอกว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นคือภาพลวงตา และโลกสองมิตินั่นแหละคือโลกแห่งความเป็นจริงของเรา เจียงเฉียง ผู้นำคนที่สองของทีมวิญญาณ เฮ้โลกที่บาปหนาแบบนี้ควรจะถูกทำลายไปตั้งนานแล้ว เราจะเป็นผู้ส่งสารแห่งความยุติธรรมเอง ยุคสองมิติที่แสนสดใสกำลังจะกลับมา ผู้นำสองมิติจงเจริญ อย่างนั้นตัวเอกชายในอนิเมะก็เป็นความจริงได้อย่างนั้นหรอ มาชาล้างความชั่วร้ายแห่งโลกสามมิติไปให้สิ้นซากกันเถอะ อย่างแรกที่เราต้องกำจัดก็คือลินเคอร์ หากอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปก็จงเชื่อฉันคนนี้ หากทุกคนต้องการเปิดโลกใบใหม่ ทุกคนจะต้องเชื่อฟังและต่อสู้กับความชั่วร้าย เอ๊เชื่อฟังมีชีวิตอยู่ต่อไป ชำระล้างโลกสามมิติและจับลินเคอร์มาทั้งเป็น ถามข้อมูลของหัวหน้าหยุนซีลัทธิสองมิติได้ปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ แต่ฉันก็ค้นหามาสักพักแล้วนะ ยังไม่เจอแม้แต่เงาเลย น้องชายตรงนั้นกำลังมองหานิทรรศการอนิเมะอยู่ใช่ไหม อะไรนะ การใส่ชุดผู้หญิงเป็นธีมของวันนี้อย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่นิเทศการอาจจะมีเบาะแสของลัทธิสองมิติก็ได้ <laughs> เป็นมังงะก็ได้ใช่ไหม เออเออ แน่นอนว่าได้ เฮ้อ แต่ขี้เกียจจัง ฉันไม่เอาดีกว่า เฮ้อ พี่ชายช้าก่อนสิ ฉันมีของดีด้วยนะ หืม นี่คือบัตร วี ไอ พี ของนิทรรศการชางหลาน จะมอบให้นายเป็นของขวัญก็แล้วกัน <laughs> นิทรรศการอนิเมะชางหลาน นักเต้นสาวมังงะสุดเซ็กซี่ โสเภณีงั้นเหรอ ตลกสิ้นดี เอ๊ะ เอ๊ะ ปากบอกว่าไม่ แต่มือนี้ไปก่อนแล้วนะ เพื่อหาเบาะแสฉันคงต้องเข้างานนี้อย่างไม่เต็มใจแล้วนะ หัวใจและการกระทำของฉันกระจ่างใสเหมือนกระจก และทุกการกระทำของฉันคือความยุติธรรม ตอนนี้ได้ตั๋วงานมาแล้ว ฉันขอยืมรถนายก่อนนะ เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้ตกลงเลยเนาะ ฮึ แต่อย่างน้อยก็เป็นไปตามแผนของท่านผู้นำ ชายคนนี้ถูกกำหนดให้เป็นผู้เสียสละของลัทธิของเราแล้ว เทคโนโลยีการคอสเพลย์ของยุคนี้มันสบายจริงๆ ทักษะการแต่งหน้าของนายสุดยอดไปเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นนายใส่ชุดผู้หญิงแล้วดูดีขนาดนี้ แน่นอนสิ ถ้าคอสเพลย์เป็นของเย่แล้ว ดูไม่ดีฉันคงโดนอัดตายแน่นอน เดี๋ยวนะ นั่นมันโมชิงเฉิงกับคอนย่าไม่ใช่หรอ ลิน เอ๊ะ เอ๊ะ เบาหน่อย ฉันทำภารกิจอยู่หืมเอ๊ะ ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอพวกเธอในงานนี้ หลินเคอร์นายหล่อเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เมื่อวานฉันเพิ่งพูดถึงนายในแชทกับคอนย่าไปเอง ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกับนายวันนี้ ไปกันเถอะ วิธีกำลังจะเริ่มแล้ว นายท่าน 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 นี่น่าจะเป็นรองหัวหน้าของกลุ่มอาชญากรเจียงเฉิง ที่ทางโรงพยาบาลจิตเวชกำลังต้องการตัว ทุกคน โลกสามมิติมันได้ตายไปแล้ว โลกสองมิติต่างหากที่จะยืนอยู่เหนือทุกสิ่ง เพื่อช่วยโลกนี้ไว้และกลายเป็นฮีโร่ ฉันต้องการพลังของทุกคน ขอให้ทุกคนช่วยใช้พลังแห่งความรักและตะโกนเรียกสาวน้อยเวทมนต์ที่แข็งแกร่งออกมาเป็นแม่ทัพให้พวกเราและให้เธอชำระล้างโลกใบนี้ ทุกคนมาช่วยส่งพลังแห่งความรักด้วยกันเถอะ ขออัญเชิญสาวน้อยเวทมนต์เพื่อมาชำระล้างโลกใบนี้ ทุกคนหลับตาและรวบรวมจิตวิญญาณของทุกคน มากาบากาแซบาลา จงตะโกนเรียกชื่อของสาวน้อยเวทมนต์ออกมา ในนามของข้าขออัญเชิญสาวน้อยที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา มากาบากาแชบาลา สภาพของพวกเขาไม่ถูกต้อง เหมือนว่ากำลังโดนควบคุมจิตใจอยู่ อีให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันมีวิธีอยู่ ยอดเยี่ยม ฉันได้กลิ่นของสาวน้อยเวทมนต์แล้ว เฮือ บินไปหาปู่แกซะ เอ๋ เอ๊ะ วงแหวนอัญเชิญ มันกำลังอัญเชิญด้วยตัวของมันเองเหรอ สวัสดี โอนิจัง หนูชื่อว่าเสี่ยวหยวน นายท่าน เป็นเพราะการทำลายพิธีกรรมของหลินเคอร์ทำให้สาวน้อยเวทมนต์ของเราเสียโฉมไป ทุกคนไปลงโทษมันด้วยกันเถอะ อีคืนเทพธิดาของเรามา คืนเทพธิดาของพวกเรามา อีเยี่ยละสิ คนพวกนี้ถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ไปแล้ว ให้ท่านปู่คนนี้จัดการเอง อียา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 อี ยายา เยี่ยมมาก แกนี่เข้าใจฉันดีจริงๆ พี่หลินเคอร์มันอยู่ในอ้อมแขนของฉันดีกว่าค่ะ นี่มันคนหรือว่ารถถังกันแน่เนี่ย ผู้หญิงก็ต้องเจอกับผู้หญิง หลินเคอร์ปล่อยไดโนเสาร์นี่ให้เราจัดการเอง อ่าอ่า หือ คงต้องถึงมือของฉันแล้ว จงตื่นขึ้นมาพลังแห่งอนิเมะของฉัน อี เฮ้ เดี๋ยวนี้การแปลงร่างเป็นแฟชั่นยอดนิยมไปแล้วเหรอ บังเอิญคุณปู่คนนี้ก็ทำได้เหมือนกันนี่สิ ดี งั้นเรามาดวลกันระหว่างอัศวินเถอะ เอ๊ะ มนุษย์มี skill เขตแดนด้วยเหรอ ฮีนี่คือ skill เขตแดนของปีศาจ ว่าแต่ทำไมมาถึงโลกแบบนี้กัน นี่คือเขตแดนสมบูรณ์ที่สร้างขึ้นอย่างระมัดระวังโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอนิเมะแฟชั่น โดยการควบแน่นของพลังของมัน ซึ่งไม่มีเขตแดนปีศาจใดๆที่สามารถเทียบเคียงกับมันได้ เอ๊ะ หากอยู่ในเขตแดนนี้จะทำให้ตัวมันล่องหนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยหมัดอัศวินดาวตก เฮ้ย หมัดเก้ายอดพันธะ เฮ้อฮีฮีนี่มันท่าอะไรกัน นี่มันทำให้ฉันนึกถึงวันแย่ๆในโรงเรียนเมื่อสมัยก่อนเลย เฮ้ย เออ พูดชื่อท่าในการโจมตี ใครเขาสั่งเขาสอนให้ทำเรื่องไร้สมองแบบนี้กัน เออ อย่ามาเหวอ เมื่อกี้แกก็ตะโกนชื่อท่าออกมาเหมือนกันไม่ใช่หรือยังไง เฮ้ยใครตะโกน ฉันไม่ได้เป็นพวกจูนิเบียวเหมือนพวกนายซะหน่อย กินท่าของฉันหน่อย สังหารดวงจันทร์ถล่มสวรรค์ เฮ้ย หยุดตะโกนได้แล้ว ได้ผล ความรู้คือพลังนั่นเองสินะ เอาล่ะนะ โฮสต์โปรดเลือกคำตอบที่ต้องการ ตัวเลือกที่หนึ่ง ช่วยจิงเฉิงกำจัดโรคจูนิเบียว รางวัลภารกิจแต้มความแข็งแกร่ง สามสิบแปด แต้ม ตัวเลือกที่สอง ดำน้ำไปกับเชียงเฉิง ปล่อยให้เขาดื่มด่ำไปกับโลกสองมิติของเขา รางวัลแต้มความแข็งแกร่ง ยี่สิบ แต้ม ตัวเลือกที่สาม สังหารเชียงเฉิง รางวัลแต้มความว่องไว ยี่สิบ แต้ม ดูจากระบบแล้วเหมือนว่าจะอยากให้ฉันช่วยรักษาเขาสินะ งั้นฉันจะเป็นหมอรักษาโรคให้สักครั้งก็แล้วกัน คุณหมอลินอยู่ที่นี่แล้ว ฉันลินเคอร์คนนี้หล่อกว่าตัวการ์ตูนในอนิเมะหรือเปล่า ในอนิเมะหล่อกว่า อาการจูนิเบียวยังไม่ดีขึ้น ต้องใช้เข็มกระตุ้นกันหน่อย แก แกนั่นแหละที่ป่วย นี่แกอ่านสุดยอดวิญญาณนินจา กับตำนานสุดยอดเบอร์แมนถึงตะโกนชื่อท่าแบบนั้นออกมา แล้วก็เลิกใช้อาวุธสกปรกนั่นได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ ฉันจะไม่ใช้อาวุธก็ได้ การทำตามความต้องการของผู้ป่วย ถือว่าเป็นหนึ่งในจรรยาบรรณของแพทย์อัจฉริยะอย่างฉันอยู่แล้ว ฮีแก มันจะเกินไปแล้ว ฉันไม่ได้ป่วย ฉันไม่ได้ป่วย มีแค่นี้ มีแค่นี้ พวกดักไปไหนมาไหนมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม พวกเราเป็นพลเมืองนะ หัดทำตามกฎหมายหน่อย <laughs> กล้าดียังไง มายามอัศวินอย่างฉันคนนี้ ในนามของมาสไรเดอร์ ฉันจะ นี่มาสไรเดอร์แม่เองสิ เดี๋ยวได้ติดลิขสิทธิ์ ฮีทำไมกัน ทำไมแกถึงได้ทำลายภาพลวงตาของฉันได้ เพราะฉันทำเพื่อเงินโบนัสยังไงล่ะ ฉันแข็งแกร่งขึ้นก็เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเพื่อรางวัล ไอเด็กมัธยมขี้เกียจอย่างนายจะไปเข้าใจความรู้สึกของฉันในฐานะสัตว์สังคมได้ยังไง อีแกคิดว่าฉันสบายนักหรอ รู้ไหมว่าแต่ละวันฉันต้องแบกรับอะไรไว้บ้าง หมัดเมื่อกี้สามารถทำลายร่างแปลงของฉันได้อย่างนั้นหรอ ไม่เร็วนี่ งั้นก็ถึงเวลาจบเรื่องนี้กันได้แล้ว รับท่าไม่ตายของฉันไปซะ กระโดดถีบงั้นเหรอ ฉันก็ทำได้ ฮีอย่ามาเลียนแบบโลกสองมิติของฉันนะ ฮี เฮ้ย ไม่มีทาง ถ้าเหมือนกัน แต่ทำไมฉันถึงพ่ายแพ้ ไม่รู้หรอว่ามาสค์ไรเดอร์มันเป็นพวกแพ้ทางท่าเตะจากขาซ้ายน่ะ ทำไมกัน ทำไมสุดท้ายแล้ว ฉันก็ยังเป็นคนไร้ประโยชน์อยู่ดีล่ะ ชนะเสียที เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ พ่อแม่ของฉันก็หย่าร้างกัน ตั้งแต่ฉันยังเด็กและทิ้งฉันไว้ข้างหลังเพียงคนเดียว หลังจากฉันเรียนจบ แฟนของฉันก็กลายเป็นอีตัวหิวเงินหนีตามตาลุงที่มีรถสปอร์ตไป และแม้แต่ตอนนี้โลกอันแสนสวยงามที่ฉันได้สร้างขึ้นก็กลับพังทลายไปอีกครั้ง ภารกิจสำเร็จท่านได้รับแต้มความแข็งแกร่ง สามสิบแปด แต้ม สำเร็จแล้ว อย่าปฏิเสธตัวเองเลย พระเจ้ายุติธรรมเสมอนั่นแหละ เห็นว่าฉันหล่อแบบนี้ แต่ฉันก็มักจะมีทุกข์ เพราะมีเงินมากเกินไปตลอด อืม นี่เองกำลังปั่นหัวฉันอยู่ใช่ไหม ไม่ว่าจะสองมิติหรือสามมิติ มันก็คือโลก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นมนุษย์ให้มีความสุขที่สุด และจูนิเบียลมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพียงแต่วิธีการของนายมันผิดก็เท่านั้นเอง <laughs> นายถูกส่งมาโดยพระเจ้าแห่งอนิเมะเพื่อมาปลอบใจของฉันใช่ไหม <laughs> เฮ้ย พระเจ้าป้าแกสิ ฉันถูกนาย Watcher ส่งมาให้จับตัวนายต่างหาก ท่านเทพพาตัวผมไปได้เลยเฮ้ยเจ้านี่มันหมดหนทางแล้วจริงๆ เฮ้เฮ้เฮ้ท้องฟ้ายามค่ำคืนของเมืองชางหลานนี่มันช่างงดงาม เหมาะกับการสาดสารเคมีจริงๆ <laughs> ฉันคนนี้ก็อยากจะยึดเมืองชางหลานมานานแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันฮาโลวีน ได้เวลาทำตามแผนพอดี ไปฆ่าคนเล่นสักหน่อยก็แล้วกัน ง่าวของฉันคนนี้หิวและก็หายมากแล้ว <laughs> นายหัวเราะอะไรหลินเคอร์ คิดถึงเธอจนเป็นบ้ายังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ งานที่ทะเลทรายไม่ค่อยจะยุ่งเท่าไหร่แล้ว อีกไม่นานเราก็พร้อมจะกลับไปที่เมืองชางหลานแล้วล่ะ เย้ พ่อหนูก็จะกลับไปด้วยเหมือนกันนะ เยี่ยมเลย ฉันหวังว่าจะได้เจอกับทุกคนเร็วๆนะ แค่นี้แหละ ฉันไปทำงานแล้ว บ๊ายบายค่ะพ่อ บายจ้าทุกคน ในเมื่อที่รักตอนนี้กลายเป็นมนุษย์แล้ว ถ้าเธอกลับมายังเมืองชางหลาน เธอก็สามารถเข้าร่วมกับ Night Watcher เหมือนกับฉันได้สินะ หวังว่าจะได้สู้เคียงข้างกับหงเย่ได้อีกครั้งเร็วๆนะ พี่คะ คืนนี้ว่างหรือเปล่า โรงเรียนกำลังจะจัดกิจกรรมฮาโลวีนกัน พวกเราไปด้วยกันดีไหมคะ โทษทีนะสีเออร์ เป็นเพราะงานฮาโลวีน Night Watcher เลยต้องเพิ่มกำลังลาดตระเวนด้วย พี่คงไปกับซีเออร์ไม่ได้ โอเคค่ะ พี่นี่ไม่เคยว่างเลยนะ เหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆนะ ฮิฮิ งั้นคืนนี้เราก็ไปลาดตระเวนให้ทั่วเมืองด้วยกันเถอะ เยี่ยมเยี่ยม อย่างที่หัวหน้าหยุนซีบอก คนพวกนี้ไม่สนใจข้อห้ามที่ว่าห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน พวกเขาสนใจแต่ความสุขของตัวเองกันทั้งนั้นเลย คงต้องตรวจดูไปเรื่อยๆนะนะ เอ๊ะ นั่นมันวีรบุรุษแห่งชางหลานหลินเคอร์ไม่ใช่หรอ อะไรนะ ไอดอลของฉันอยู่ที่นี่ด้วยหรอ ท่านเทพช่วยคลอดลูกของฉันสักคนด้วยเถอะค่ะ เอ๊ะ ฉันทำตัวเงียบๆมาตั้งนาน แต่ชื่อเสียงของฉันก็ยังไม่ได้ลดลงอีกหรอเนี่ย หยุดนะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ช่วยเซ็นลายเซ็นที่หน้าอกของฉันด้วยเถอะ ที่รัก วันนี้ช่วยมาเป็นคู่รักปีศาจให้ฉันหน่อยเถอะ ที่รัก รอด้วยสิ นี่ ฉันเป็นแค่เด็กฝึกงานตัวเล็กๆที่ออกมาลาดตระเวนเองนะ ช่วยอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่จะได้ไหม บรรยากาศช่างคึกครื้นกันเสียจริงๆ ทีมวิญญาณระดับ เอ ลูหมาน ทีมวิญญาณระดับ เอ วินซี ให้คนพวกนี้ได้ลองลูกอมปีศาจของนายหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ฉันจะให้พวกมันได้ลองจนพอใจกันไปข้างเลย เล่เข้ามาพี่น้องทุกคน ลูกกวาดวันนี้แจกฟรี เล่เข้ามา เล่เข้ามา ของฟรี ฉันชอบ ฉันชอบ มีคนมาแจกของแบบนี้ด้วย มันกินได้จริงหรอ แต่แม่บอกว่าห้ามกินของของคนแปลกหน้านะ กินกันให้เต็มที่ วันฮาโลวีนก็ทำให้มันสมกับเป็นวันฮาโลวีนหน่อย เฮ้ย คนที่กินลูกกวาดไปกลายเป็นปีศาจไปแล้ว หนีเร็ว อ่าฉันยังไม่อยากจะตาย เอ๊ะ พวกปีศาจ <laughs> ลูกอมนี้ไม่เพียงเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจเท่านั้น แต่ยังควบคุมจิตใจ และทำให้พวกมันกลายเป็นเครื่องมือที่เชื่อฟังได้อีกด้วย เยี่ยมยอด ตอนนี้พวกมันได้ถือเป็นกองกำลังของพวกเราแล้ว โปรดให้เรียบติดตามนายพลผู้นี้ไปทำลายเมืองนี้กันดีกว่า ตอนนี้ฉันแต่งตัวเป็นผีแล้ว มาดูกันว่าใครจะจำฉันได้อีก เอ๊ะ ไม่มีทาง ทำไมยังจำฉันกันได้ฟะเนี่ย หนีเร็ว ปีศาจมาแล้ว เฮ้ย มีทั้งฮัก มีทั้งออกเลย แต่พวกมันมีกลิ่นอายของพวกมนุษย์ พวกนี้คือมนุษย์ที่กลายร่างเป็นปีศาจ นั่นเด็ก เอ๊ะ เอ๊ะ คิดจะฆ่าคนต่อหน้าฉันเดนเคอร์คนนี้ คิดว่าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายกันแล้วหรือยังไง อี นี่ไปหาที่ปลอดภัยหลบได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะ ออกไปให้พ้น มาอาละวาดในเขตลาดตระเวนของฉัน จะตายกันมากนักใช่ไหม โฮโฮโฮ ดูเหมือนว่าจะมีแม่ทัพของศัตรู เดนเคอร์อยู่ที่นี่ด้วย <laughs> ของเล่นใหม่ของฉันจะเป็นคนต้อนรับแกเอง นั่นมันสมาชิกทีมวิญญาณ ลูหมานกับวินซี ภูมิใจได้เลย เพราะแกจะตายด้วยน้ำมือของฉัน ลูหมานคนนี้ เอ๊ะ นี่มันเวอร์ชั่นลิขสิทธิ์ของลิโป้ใช่ไหม ลิขสิทธิ์แม่เองสิ ตาย เฮ้ย เวลาเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือยุคของวิทยาศาสตร์ เฮ้ย เทคโนโลยีชั่วๆแบบนี้แกยังจะเอามาใช้อีกนะ แกมันไม่ใช่คนแล้ว เอ๊ะ
เฮ้ย
ทีมวิญญาณของนายทรงพลังไม่เบาเลยนี่
รีบออกไปจากที่นี่เร็ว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 ออกออกออกไปจากที่นี่เร็ว
มีคนเริ่มลงมือแล้ว งั้นคราวนี้ก็เริ่มโจมตีเต็มรูปแบบได้เลย ไม่ต้องห่วงท่านหยางเต๋า ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นเอง
รีบออกไปจากที่นี่เร็ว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 ออกออกออกไปจากที่นี่เร็ว
โจ๊กเกอร์มาช่วยทุกคนแล้ว ไม่ต้องตระหนกไป เส้นทางนี้ปลอดภัย ทุกคนรีบไปเถอะ เอ๊ะ หมอนี่ดูแปลกๆนะ เฮ้ย ไม่มีทางเลือกแล้ว ยังไงก็ต้องไปก่อน ไปเร็ว เอ๊ะ นี่มันทางตัน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่โรงละครสัตว์ การแสดงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> เอ๊ะ อย่าเข้ามานะ ได้เวลาแสดงแล้ว <laughs> อะอะอะช่วยด้วย ฉันยังไม่อยากจะตาย ช่างงดงามเหลือเกิน ฮึ ไม่ได้ยินเสียงร้องอันไพเราะเสียแล้วสิ น่าเสียดาย ในที่สุดก็ตามแกทันสักที โอ้ ผู้ชมคนนี้มาช้านะ การแสดงจบไปแล้วล่ะ หี เปิดฉากการแสดง ปามีด เอ๊ะ หี ลาก่อน พอดีวันนี้ฉันมีเรื่องต้องทำเยอะ ไม่มีเวลามาเล่นกับเธอหรอก <laughs> หี ควรลวงตาจะปล่อยให้มันหนีไปไม่ได้ ฮ่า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 หมาของไนท์วอเชอร์ไม่มีทางจับฉันได้หรอก ฉันไม่มีทางปล่อยแกไปแน่ นี่เป็นเพราะฉันมาช้าเกินไป ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้ คนพวกนี้ก็คงจะไม่ต้องตาย เฮ้สุดสวยหุ่นดีแบบนี้ ตามพี่ชายไปสนุกกันดีกว่า ตาย เออเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทีมวิญญาณ ฉันไม่มีทางปล่อยพวกแกทุกตัวไปแน่ มีดีแค่นี้เองหรือไง ฮี่ บัดซบประมาทเจ้านี่ไม่ได้เลย อีกล้าดียังไงมาทำลายสิ่งประดิษฐ์ของฉัน อภัยให้ไม่ได้ ฉันจะแสดงให้แกเห็นเอง ว่าความน่ากลัวที่แท้จริงของฮาโลวีนมันคืออะไร อี อีฉันจะจัดการเจ้านี่เอง นายรีบไปทำภารกิจที่จุดอื่นเถอะ อีเข้าใจแล้ว อย่าตายล่ะตาแก ไม่มีใครหนีจากฉันไปได้หรอก เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ ไม่เร็วนี่ตาแก ไอเด็กนั่นตายแน่ ฉันไปไล่ฆ่าคนที่อื่นดีกว่า ฮ่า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  ฉันจะแสดงให้แกเห็นถึงพลังของเทคโนโลยีเอง อี อี แข็งแกร่งมาก ดูถูกไม่ได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่ง ลูกผู้ชายต้องสู้ให้ถึงที่สุด รางวัลภารกิจแต้มความแข็งแกร่ง สามสิบ แต้ม ตัวเลือกที่สอง เมื่อเขาใช้เทคโนโลยี ก็จงใช้เทคโนโลยีในการตอบโต้ รางวัลภารกิจแต้มความต้านทาน สามสิบ แต้ม ป้องกันสถานะติดลบ ตัวเลือกที่สาม ล้างสมองวินซี และช่วยวิญญาณที่น่าสงสารของเขา รางวัลภารกิจแต้มเสน่ห์ ยี่สิบ แต้ม ฮึ แต้มความต้านทาน ไม่คิดเลยว่าจะมีแต้มสถานะนี้ด้วย ต้องใช้เทคโนโลยีสินะ มันก็ไม่น่ายาก ต่อหน้าเทคโนโลยีของฉัน ไม่มีใครสามารถต้านทานมันได้อย่างแน่นอน ฉันจะสู้กับเทคโนโลยีด้วย เทคโนโลยีของฉันเอง รับไปซะ เอ๊ะ นี่มันเทคโนโลยีบ้าบออะไรฟ้า สาวๆ เอาอาวุธพวกนี้ไป โชคดีจริงๆที่ฉันพกอาวุธไว้เป็นโหล อี อีบัดซบ อาวุธของมันได้พรจากพลังของมันด้วย ทำให้มันสร้างความเสียหายต่อกลไกของฉันได้ เลอะเลอะเลอะนี่แน่ นี่แน่ ลือลืออีลือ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  เอ๋ หุ่นยนต์ของฉันกำลังถึกลื้อ แย่แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีบางชิ้นส่วนที่ทำงานผิดปกติแล้ว ทีมสีน้ำเงินบุกได้ไปทำลายศัตรูด้วยกันเถอะ เอ๊ะ นั่นมันระเบิด มา มาไม่ คนจริงต้องหันหลังให้ระเบิด ฮ่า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 ภารกิจสำเร็จได้รับแต้มความต้านทาน สามสิบ แต้ม ฮี แม้แต่เทคโนโลยีของฉันก็ไร้ประโยชน์งั้นเหรอ สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ว้าว คุณปู่ คุณปู่สุดยอดมาก คุณปู่จะต้องได้รับรางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์อย่างแน่นอนเลย เรามาเปิดมันไปด้วยกันเถอะ เสี่ยวเป๋า แย่แล้ว มีบางอย่างผิดปกติ หนีเร็ว พ่อ พาเสี่ยวเป๋าหนีไปเร็วเข้า ฮีฮี <laughs> ฉันไม่เหลือใครแล้ว ฉันเหลือแต่ตัวฉันคนเดียวแล้ว อย่างน้อย ฉันก็อยากจะเปล่งประกายเป็นครั้งสุดท้าย แต่อย่างไรแล้ว มันก็ยังไร้ประโยชน์ สุดท้ายแล้ว เมื่อตายไปก็ไม่สามารถพกอะไรติดตัวไปด้วยได้ ในเมื่อไม่มีอนาคตอะไรแล้ว ฉันก็ขอจากไปยังจักรวาลหลังความตายเสียดีกว่า อย่านะ